7 นกแก้วหายากสายพันธุ์ไทย ค่ะ นกแก้วสายพันธุ์ไทยทั้ง 7 ชนิด สำหรับความเป็นมา นกแก้วเป็นนกที่คนไทยชอบเลี้ยงมาตั้งแต่สมัยโบราณค่ะ เพราะเจ้านกแก้วสามารถที่จะเลียนเสียงของมนุษย์ได้ค่ะ ได้กล่าวกันว่าเจ้านกแก้วเนี่ยมีความจำที่ดี เรียนรู้ได้เร็ว ถ้าพูดอะไรให้เขาฟังบ่อยๆ ก็จะสามารถพูดตามได้ค่ะ และยังมีเรื่องกล่าวกันว่า เมื่อครั้งพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราช ยกทัพไปบุกอินเดีย ได้ทอดพระเนตรเห็นเจ้านกแก้วเข้า ก็ชอบพระทัย ได้ทรงนำกลับไปยุโรปด้วย และในไม่ช้าก็เป็นที่นิยมด้วยสาเหตุนี้เองค่ะ นกแก้วจึงมีราคาแพงมาก จึงได้มีการค้าขายนกแก้ว ทั้งในยุโรปและเอเชีย การที่คนเราชอบเลี้ยงนกแก้วนั้นเห็นจะเป็นเพราะเหตุผล 4 ประการดังนี้ค่ะ 1 คือ นกแก้วมีสีสันที่สวยงาม รูปร่างก็งดงาม 2. สามารถพูดเลียนภาษามนุษย์ได้ 3. เลี้ยงง่าย 4. อายุยืน อย่างในเรื่อง Popular Pet Birds ของ RPN ชิฮากล่าวว่า นกแก้วเนี่ยมีอายุยืนมาก ซึ่งก็อาจจะมีอายุยืนได้ถึง 70 ปีเลยทีเดียวค่ะ 1. นกแขกเต้า นกแขกเต้าเป็นนกแก้วชนิดหนึ่ง ถือว่าเป็นนกประจำถิ่นที่พบได้ทุกภาคของประเทศไทยเลยค่ะ ยกเว้นเฉพาะภาคใต้เท่านั้นที่ไม่พบ นกชนิดนี้จะมีลำตัว 35 เซนติเมตร หัวใหญ่ คอสั้น หางยาวแหลม ขนปกคลุมลำตัว สีสันสดใส ตัวผู้ลำตัวด้านบนสีเขียว ลำตัวด้านล่างจะมีสีเขียวอ่อนอมฟ้า บริเวณอกจะสีชมพู แก้มเป็นสีส้ม หัวสีม่วงแกมเทา หน้าผากมีแถบสีดำคาดไปจรดตาทั้งสองข้าง และมีแถบสีดำลากจากโคนปากไปถึงแก้ม จะงอยปากบนสีแดงสด จะงอยปากล่างสีดำ ส่วนตัวเมียต่างจากตัวผู้ตรงที่หัวเป็นสีน้ำเงินแกมเทา จะงอยปากบนจะเป็นสีดำสนิท นกแขกเต้าพบได้ในประเทศอินเดีย พม่า ไทย ลาว กัมพูชา และเวียดนาม ในประเทศไทยพบได้ทั่วทุกภาค ยกเว้นบริเวณภาคใต้ที่พบได้น้อยมาก อาศัยอยู่ในป่าโปร่ง ตั้งแต่พื้นที่ราบไปจนถึงระดับความสูง 1,200 เมตร จากระดับน้ำทะเล อาหารของนกแขกเต้าได้แก่ เมล็ดพืช ลูกไม้ป่า ผลไม้ ยอดไม้ และน้ำต้อย ชอบอยู่รวมกันเป็นฝูงใหญ่ หากินอยู่บนต้นไม้ นกแขกเต้าจะวางไข่ครั้งละ 3-4 ฟอง มีระยะฟักไข่นาน 28 วัน จัดเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าพุทธศักราช 2535 2. นกหกใหญ่ หรือนกแก้วฟ้า เป็นนกพวกนกแก้วพางสั้น อีกชนิดหนึ่งของประเทศไทย จะเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าพุทธศักราช 2535 นกเพศผู้ หัวจะมีสีเทาอมฟ้า สีขนบริเวณท้ายทอยไปจนถึงไหล่เป็นสีออกฟ้าเข้ม ไล่ไปจนถึงสีน้ำเงินเข้มที่บริเวณหลัง ใต้คอลงไปจนถึงท้อง ด้านล่างสีออกเทาอมเขียวมะกอกอ่อนๆ โคนหางและขนคลุมหางด้านบนสีน้ำเงินเข้ม แต่ตอนปลายหางมีขนด้านข้างสีเหลือง โดยมีขอบขนหางสีเขียวเข้ม ขนคลุมหางด้านล่างและตะโพกสีเหลืองอมเขียว แต่ตรงปลายขนเป็นสีฟ้า บริเวณหัวปีกส่วนที่ต่อไปถึงไหล่มีแถบแคบๆสีม่วงแดง ขนใต้ปีกตนสีข้างและขนคลุมใต้ปีกสีแดงสด ขนคลุมปีกด้านบนส่วนใหญ่จะเป็นสีเขียว แต่จะมีขอบขนสีเหลืองแซมอยู่ด้วย มองดูรวมๆจะเห็นเป็นนกปีกสีเขียวอมเหลือง จะงอยปากบนสีแดงส้ม จะงอยปากล่างสีเทาดำ หรือเทาอมน้ำตาล ขาสีเทาอมเขียว ม่านตาสีเหลืองอ่อน สำหรับนกเพศเมียจะมีหัวที่มีสีน้ำตาลเข้มไล่ไปแบบจางๆ ลงมาทางใบหน้าด้านข้าง เห็นเป็นสีน้ำตาลอ่อน สีคลุมลำตัวโดยทั่วๆไปเป็นสีเขียวอ่อน ปีกสีเขียวเข้มจนเกือบดำ มีขอบขนสีเหลือง หัวสีน้ำตาลเข้ม แต่จะค่อยๆจาง กลางหลังมีสีน้ำเงิน แต่ไม่ยาวตลอดแบบตัวผู้ ตรงโคนหางด้านบนมีแถบสีฟ้าจางๆ มองเห็นไม่ชัดนัก ต้องสังเกตดีๆ จึงจะเห็น จะงอยปากบนและล่างออกสีเทาดำหรือเทาอมน้ำตาล 3. นกหกเล็กปากแดง นกหกเล็กปากแดงเนี่ยจะเป็นนกแก้วขนาดเล็กมาก มีขนาดความยาวลำตัวเพียง 14 เซนติเมตรเท่านั้น ตัวสีเขียวสด ด้านใต้ท้องสีเขียวอมเหลือง หัวสีสดกว่าลำตัว ปากและหลังส่วนท้ายหรือสะโพกมีสีแดงหรือแสด ตัวผู้มีสีน้ำเงินฟ้าจางๆ ที่คอด้านหน้า ส่วนตัวเมียมีสีเขียวคล้ายตัวผู้ แต่ไม่มีสีฟ้าใต้คางหรือคอด้านหน้านกหกเล็กปากแดงมีถิ่นกำเนิดในอินเดีย พม่า ไทย จีน ตั้งเกี๋ย ฮ่องกง อันดามัน และอินโดนีเซีย สำหรับประเทศไทยมีทั่วไปทุกภาค ในประเทศไทยมี 2 ชนิด ชนิดปากดำพบเฉพาะภาคใต้ จนถึงมาเลเซียและอินโดนีเซีย ชนิดปากแดงหายาก แต่มีทั่วไปทุกภาคในประเทศไทย ตลอดจนถึงจังหวัดชุมพรและระนอง รวมทั้งมาเลเซียและอินโดนีเซียด้วย นกชนิดนี้กินผลไม้ เมล็ดพืชผลไม้เปลือกแข็ง และน้ำหวานจากดอกไม้ เวลากินผลไม้หรือน้ำหวานจะห้อยหัวลงจิกกิน ซึ่งเป็นที่น่าเสียดายว่าสถานภาพปัจจุบันนี้ใกล้จะสูญพันธุ์แล้วค่ะ จัดเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าพุทธศักราช 2535 สำหรับท่านที่อยากจะชมความงดงามก็สามารถชมตัวจริงๆได้ที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวค่ะ 4. นกหกเล็กปากดำ นกหกเล็กปากดำจัดเป็นนกแก้วสีเขียวขนาดเล็ก พบในประเทศไทยไปจนถึงบอร์เนียว กินดอกไม้ หน่ออ่อนผลไม้ และเมล็ดเป็นอาหาร นกหกเล็กปากดำมีขนาดประมาณ 12-14.5 เซนติเมตร ตัวป้อม คอสั้น หัวโต ปากเล็กหนา และค่อนข้างแบนข้าง ตัวผู้หัวและลำตัวสีเขียวสด ลำตัวส่วนบนจะมีสีเข้มกว่าลำตัวส่วนล่าง แต่กลางกระหม่อมมีแต้มสีน้ำเงิน กึ่งกลางหลังตอนบนเป็นแถบสีน้ำตาลเจือส้ม หลังตอนล่างมีแถบสีเหลืองพาดขวาง ตะโพกและขนคลุมบนโคนหางสีแดงสด ขนคลุมปีก ขนกลางปีกและขนปลายปีกมีครีบขนด้านในสีคล้ำ ขนคลุมปีกใต้ปีกสีเขียว ใต้ปีกสีฟ้า หางสีเขียวสด แต่ใต้หางสีฟ้า ใต้คอและอกตอนบนเป็นแถบสีแดงสด สีข้างเจือสีเหลืองเล็กน้อย ตัวเมียหัวและลำตัวสีเขียวสด คล้ายตัวผู้ แต่มีสีหม่นกว่าเล็กน้อย ลำตัวส่วนล่างออกสีเหลือง แต้มสีน้ำเงินที่กระหม่อมคล้ำกว่า และแถบสีส้มที่กลางหลังตอนบนแคบกว่า ไม่มีแถบสีแดงที่อก และแถบสีเหลืองที่หลังตอนล่าง 5. นกแก้วโม่ง นกแก้วโม่งเป็นตระกูลนกแก้วขนาดเล็กถึงกลาง โดยมีชื่อสามัญตั้งชื่อเป็นเกียรติแก่อเล็กซานเดอร์มหาราช กษัตริย์แห่งอาณาจักรมาซิโดเนีย เมื่อครั้งยาตราทัพเข้ามาสู่ในทวีปเอเชีย โดยได้นำนกแก้วชนิดนี้กลับไปยังทวีปยุโรป นกแก้วโม่งมีถิ่นกำเนิดแพร่กระจายทั่วไปในแถบทวีปเอเชีย ตั้งแต่ฝั่งตะวันตกและฝั่งตะวันออกของอัฟกานิสถาน ไล่ลงไปยังอินเดีย อินโดจีน เช่น พม่า หรือประเทศไทยฝั่งตะวันตก รวมทั้งยังพบในตามหมู่เกาะในทะเลอันดามันอีกด้วยค่ะ นกแก้วโม่งมีความยาววัดจากหัวถึงปลายหางได้ราว 57-58 เซนติเมตร ลำตัวมีสีเขียว จะงอยปากมีลักษณะงุ้มใหญ่สีแดงสด บริเวณไหล่จะมีสีแถบสีแดงแต้มอยู่ทั้งสองข้าง นกเพศผู้และเมียสามารถแยกแยะได้เมื่อนกโตเต็มที่ กล่าวคือในเพศผู้จะปรากฏแถบขนสีดำและสีชมพูรอบคอ ที่เรียกว่า ring neck ซึ่งในเพศเมียเนี่ยจะไม่มีเส้นดังกล่าวปรากฏ นกแก้วโม่งจัดเป็นนกแก้วที่นิยมนำมาเป็นสัตว์เลี้ยงของมนุษย์ เพราะว่าเป็นนกแก้วที่มีความสามารถในการเลียนเสียงต่างๆได้ โดยเฉพาะเสียงของมนุษย์ได้ดีมากๆเลย ปัจจุบันนกแก้วโม่งจัดเป็นนกแก้วที่อยู่ในบัญชีคุ้มครอง 2 ของอนุสัญญาไซเตรส รวมทั้งเป็นนกที่กฎหมายให้ความคุ้มครองในประเทศไทยด้วยเช่นกัน นกแก้วโม่งเป็นนกที่ได้รับการนำมาเพาะพันธุ์โดยมนุษย์ประสบความสำเร็จ จึงทำให้ปัญหาการลักลอบหรือล่านกแก้วโม่งในป่าเพื่อการค้ามีแนวโน้มดีขึ้นค่ะ 6. นกกระลิง นกกระลิงเป็นนกแก้วขนาดใหญ่ชนิดหนึ่ง มีขนาดลำตัวประมาณ 41 เซนติเมตร ตัวผู้และตัวเมียมีลักษณะแตกต่างกันเพียงเล็กน้อย คือตัวเมียไม่มีแถบสีแดงบริเวณไหล่อย่างตัวผู้ ส่วนลักษณะของทั้งสองเพศที่เหมือนกันก็คือ หัวมีสีเทา ปากมีสีส้ม บริเวณรอบคอมีสีดำ ขนตามลำตัวส่วนใหญ่มีสีเขียวไพล หางคู่กลางยาวเป็นสีฟ้าอมม่วง ตรงปลายเป็นสีเหลืองอ่อน ขนปลายปีกสีดำ ขาและนิ้วสีเขียว นกกระลิงกินเมล็ดพืชผลไม้ยอดไม้เป็นอาหาร จัดเป็นนกประจำถิ่นที่พบได้น้อยเฉพาะทางภาคเหนือ ภาคตะวันตกตอนเหนือ และบางส่วนของตะวันออกเฉียงเหนือ จัดเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าพุทธศักราช 2535 7. นกแก้วหัวแพร นกแก้วหัวแพรเป็นนกขนาดกลาง สำหรับนกแก้วสายพันธุ์นี้นิยมเรียกกันว่านกแก้วหัวแพร พบอยู่บริเวณเชิงเทือกเขาหิมาลัย ภาคใต้ของจีนและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมทั้งประเทศไทยค่ะ แต่สำหรับในประเทศไทยสามารถพบนกชนิดได้เกือบทุกภาค ยกเว้นทางภาคใต้ค่ะ นกแก้วหัวแพรมีความยาวลำตัวประมาณ 33 เซนติเมตร โดยตัวผู้จะมีลักษณะแตกต่างจากตัวเมียคือ บนหัวจะมีสีม่วงและมีแถบสีดำบริเวณรอบคอ ส่วนตัวเมียบนหัวมีสีเทาปนม่วง และไม่มีแถบสีดำรอบคอ นอกจากนั้นแล้วลักษณะเหมือนกัน คือลำตัวทั่วไปมีสีเขียว ด้านล่างสีเหลืองอมเขียว ใบหน้าและหัวสีชมพูสด ปีกมีแถบสีแดง ปัจจุบันนกแก้วชนิดนี้ถูกจัดให้เป็นสัตว์ป่าคุ้มครองตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าพุทธศักราช 2535 และถือเป็นนกแก้วสายพันธุ์ที่หาชมได้ยากพอสมควรเลย ถ้าอยากเห็นชมหน้าว่าจะสวยงามกันแค่ไหนก็แนะนำให้ไปชมที่สวนสัตว์ดุสิต สวนสัตว์เชียงใหม่ หรือสวนสัตว์ที่นครราชสีมา แล้วแต่สะดวกค่ะ ค่ะ และทั้งหมดนี้ก็เป็นนกแก้วทั้ง 7 ชนิดของไทยนะคะ ที่หายากมากๆแล้วนะคะ ในปัจจุบัน ซึ่งเราควรอนุรักษ์กันไว้นะคะ เพื่อวันหน้าลูกหลานของเราจะได้รู้จักกันค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากนกบิน .com ค่ะ presin.com ค่ะ ขอขอบคุณที่รับฟังนะคะ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราผลิตงานต่อไปด้วยนะคะอ๋อ และอย่าลืมกลับไปชมคลิปเก่าๆของเราบ้างนะคะ มีเรื่องราวต่างๆมากมายเลยที่เราตั้งใจนำเสนอให้ชมกันค่ะ สวัสดีค่ะ